เคลียร์ชัด แน็กชาลี เผยสภาพจิตใจ หลังเก๋ไก๋ณัฐธิชาโพสต์แปลกๆขอให้พี่โชคดีสำหรับคู่ของแน็กชาลีกับเก๋ไก๋ณัฐธิชา แฟนๆจับตาความสัมพันธ์อย่างหนักเลยละค่ะ ที่ก่อนหน้านี้คลิปที่เคยถ่ายคู่กันของแน็กเก๋ไก๋ก็หายออกไปจาก TikTok ของเก๋ไก๋ แถมเก๋ไก๋ยังออกมาแสดงความคิดเห็นว่าขอให้แน็กโชคดีและมีความสุขมากๆซึ่งแฟนๆก็สงสัยว่าคู่นี้มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าล่าสุดแน็กก็ได้ออกมาโพสต์เคลียร์แล้วพร้อมทั้งเผยถึงสภาพจิตใจของตัวเองโดยระบุว่าถึงมิตรรักแฟนเพลงทุกคนผมหล่อร้อนเงินผมสบายดีนะครับและผมแคร์ทุกคนมากๆทุกคนน่ารักทุกคนอย่าไปพิมพ์อะไรพาดพิงถึงใครกันเลยนะครับผมขอนะพอดีผมเห็นหลายๆคนพิมพ์เป็นห่วงผมในหลายๆที่ แต่ถ้ารักผมจริงอย่าไปพิมพ์อะไรถึงใครเลยนะครับผมก็แคร์และห่วงพวกคุณมากๆพวกคุณพิมพ์ได้แค่แน็กหล่อมากแน็กหำใหญ่มากก็พอนะนี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นอีอีผมเป็นห่วงทุกคนนะรักครับเดี๋ยวผมว่างเรามาจัดมินิคอนเสิร์ตรวมคนตกกะปิกันอย่าลืมแน็กหล่อมากแน็กหำใหญ่มากสรุปนะว่าตอนนี้แน็กสบายดีแต่ก็เป็นห่วงไม่อยากให้แฟนๆต้องพิมพ์ข้อความอะไรที่พาดพิงถึงคนอื่น